เมื่อเกิดข้อพิพาทนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัว การเงินหรือคดีความเล็กน้อย การขึ้นศาลเนี่ยอาจไม่ใช่คำตอบเดียวนะคะ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคืออีกทางเลือกหนึ่งที่สำคัญค่ะ ที่จะช่วยให้คู่กรณีนั้นหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ ติดตามได้ใน สาม นาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
การอยู่ร่วมกันของคนในสังคมย่อมเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดข้อขัดแย้งกันขึ้น ในอดีตการระงับข้อพิพาทด้วยวิธีการฟ้องเป็นคดีต่อศาลมักจะถูกนึกถึงเป็นอันดับแรก เพื่อให้ศาลตัดสินว่าคู่กรณีฝ่ายใดแพ้ฝ่ายใดชนะ แต่เป็นวิธีที่ไม่สามารถจะรักษาความสัมพันธ์อันดีของคู่กรณีไว้ได้ นอกจากนั้นยังเสียค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง ค่าทนายความ หรือค่าขึ้นศาลอีกด้วยปัจจุบันการไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความจึงเข้ามามีบทบาทในฐานะที่เป็นวิธีการระงับข้อพิพาทที่เสียค่าใช้จ่ายน้อยและยังรักษาความสัมพันธ์อันดีของคู่กรณีไว้ได้ด้วย การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเราสามารถทำได้กับคดีแพ่งทุกคดี และคดีอาญาซึ่งกฎหมายกำหนดให้เป็นคดีที่ยอมความกันได้ อย่างเช่น ข้อหาทำให้เสียทรัพย์การบุกรุกในเวลากลางวันหรือหมิ่นประมาทเป็นต้น ซึ่งผลของการไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทนั้น สิทธิและหน้าที่เดิมของคู่กรณีก็จะระงับไปและผูกพันกันตามสิทธิหน้าที่ใหม่ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้จากการประนีประนอมข้อพิพาทดังกล่าว ทางสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ พนักงานอัยการของเรามีบทบาทหน้าที่ในการเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยข้อพิพาท และเมื่อเราไกล่เกลี่ยสำเร็จเราจะมีเอกสารที่เรียกว่าสัญญาประนีประนอมยอมความให้คู่กรณีเก็บไว้ฝ่ายละหนึ่งฉบับและเก็บไว้ที่สำนักงานเราเพื่อเป็นหลักฐานหนึ่งฉบับสำหรับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดจันทบุรี เรามีวันทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดต่อและขอความช่วยเหลือเราได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ในเวลาราชการ หรือสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด หรือที่หมายเลข ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า หากท่านใดต้องการเข้ามาติดต่อด้วยตนเอง สามารถเข้ามาที่สำนักงานของเราได้ ตึกของเราจะตั้งอยู่ในรั้วของศาลากลาง อยู่ด้านหลังสำนักงานอัยการจังหวัดค่ะ สังคมในอุดมคติอาจไม่ใช่สังคมที่เราอยู่ร่วมกันโดยปราศจากข้อพิพาทซะเลย แต่การรับรู้เข้าใจและสามารถขจัดข้อพิพาทได้อย่างสมานฉันท์ต่างหาก ถึงจะเป็นการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกในสังคมอุดมคติค่ะ